ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน RunMaxX ค่ะ เป็นร้านวิ่งนะคะ เป็นรองเท้าวิ่ง อุปกรณ์การวิ่งนะคะ ทั้งรองเท้า trail ทุกอย่างมีอยู่ในร้านนี้ร้านเดียวเลยค่ะ เรามากันที่ Terminal 21 สาขาพระราม 3 นะคะ ชั้น 1 gate 1ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าในร้านมีอะไรบ้าง และตอนนี้นะคะเราก็จะมาลอง test นะคะ Run Lab นะคะ Run Lab มีความพิเศษยังไงคะโมบาย
ก็ Runlab นะครับสามารถช่วยในการวัดองศาการน่องตัวของเท้าได้ว่ามีภาวะตกข้อในหรือว่าข้างนอกไหมแล้วก็จะช่วยในการเลือกรองเท้าได้แต่ละบุคคลได้ดีขึ้น
ตอนนี้เราจะมาทดสอบ Run Lab กันนะคะทำอะไรคะติดสติ๊กเกอร์
ก็ติดสติ๊กเกอร์ครับ แล้วก็รบกวนพี่ มองตรงไปด้านหน้าเลยไม่หันไปไหน
โอเคมองตรงไปด้านหน้าไม่หันไปไหน
ไม่ หันตัวไปไหนนะครับ
น้องโมบายแปะทั้งหมดกี่จุดคะ
ข้างละ4 จุดครับปกติวิ่งประมาณเท่าไหร่พี่บอก
เพชร3ค่ะ
โอ้ pace 3 เลย
โกหกค่ะอย่าไปโกหก
พี่ดิฉันวิ่งเพชร3ค่ะ
พี่ก็มาเห็นเท่าไหร่ speed ก็ได้ครับ
มา pace 5 pace 6 ได้อยู่
pace 5เลยครับเนาะ
ได้ค่ะ
โอเคครับ
นี่มัน pace อะไรเนี่ย
ขออนุญาตลด speed นะครับเดี๋ยวให้ cool down ก่อน
จบแล้วอ่ะ เฮ้ย เร็วจัง
ก็หาความเร็วได้แล้วนะครับ
เอ้าเร็วจัง ยังไม่ทำอะไรอ่ะ
แล้วเดี๋ยว
เบ็ดเสร็จประมาณกี่นาทีคะในการทำ
pace เสร็จประมาณไม่เกิน10 นาทีครับ
10 นาที
ครับ
ก็ไม่ค่อย
ไม่ค่อยครับ
โอเค สรุปค่ะ เป็นไงคะ
ก็ สะดวกก็ปกติดีครับเป็นคนอุ้งเท้าปกติไม่ได้มีภาวะอะไร สามารถเลือกใส่รองเท้าได้ทุกรูปแบบเลยถ้าเกิดไม่มีอาการบาดเจ็บครับก็สามารถใส่รองเท้าได้ทุกตัวเลยเหมือนกันแต่ว่าจะแนะนำเป็นของ แบบเฉพาะของคนนั้นๆจะดีกว่า ใช่
โอเคสรุปนะคะว่าหลังจากที่ทดสอบแล้วเท้าปกติ สามารถใส่รองเท้าได้ทุกประเภทเนาะโอเครอดนะคะ เดี๋ยวไปดูค่ะจริงๆตรงนี้เนี่ยก็มีหลายอย่างนะคะทั้งอุปกรณ์วิ่ง trail ด้วย แล้วก็มีเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ ก็เรียกได้ว่ามา RunMaxX เนี่ย ได้ทุกอย่างเลยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการวิ่งนะคะ ตัวนี้เลยเนี่ย
ตัวนี้ครับ4D นี่4D ตัวนี้เป็นตัวใหม่เลยนะตัวท็อปของ adidas เลยตอนนี้จะเหมาะกับคนที่แบบชอบวิ่งอะไรประมาณนี้หรืออยาก support ก็ได้วิ่งก็ดีเพราะว่าตัวเนี้ยครับสามารถยืดหยุ่นได้ดีในการเนี่ยพอกดลงไปครับมันจะช่วยดีการดีดตัวทำให้แบบส่งตัวได้เร็วขึ้นได้
อันนี้ก็คือเป็น adidas 4D นะคะ ดีไซน์แปลกมาก คือตอนแรกเรานึกว่าไม่ใช่รองเท้าวิ่ง นึกว่าเป็นรองเท้าแฟชั่น แต่สุดท้ายแล้วคือสามารถวิ่งได้ อันนี้คือวิ่งระยะไกลได้ใช่ไหม
วิ่งไกลได้เลยครับ
อันนี้ได้นะคะ
ตอนนี้นี่พิเศษเลยโปรโมชั่น 20% จาก 6,490 เหลือ
อุ๊ย
5,192 บาท
ลดถึงเมื่อไหร่
อันนี้ยังไม่มีกำหนดนะครับ ใครรีบจับจองก็ได้นะครับตัวนี้แนะนำเลย
เป็นโปรไฟ
ใช่โปรไฟล์
X
ใช่ครับผม
อันนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ของ Saucony นะคะ เบามาก
สาย speed ใครชอบสาย speed ชอบ ในการวิ่งเงี้ยมาราธอนเลยแนะนำเลยครับตัวนี้
อยู่ชั้น 1 นะคะ RunMaxX นะคะ Terminal 21 สาขาพระราม 3 ร้านเปิดใหม่ แล้วก็มีแบรนด์รองเท้าเยอะมากเลยค่ะ อย่าลืมมากันนะคะ
คืออย่างแรกเลยนะคะ อยากให้มาที่ร้าน เพราะว่าอย่างแรกที่ชอบมากเลยถ้าเกิดว่าลองตรงไปตรงเนี้ยอันนี้คือจะเป็นที่ที่แบบทดสอบเขาเรียกว่าเกี่ยวกับประสิทธิภาพในการวิ่งของเรา แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญช่วยดูด้วยนะ เพราะปกติเราไม่รู้เลยว่าเฮ้ยเราเท้าแบนเท้าเอียง หรือว่าเราจะเลือกรองเท้าวิ่งยังไงนะคะคือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราไปช้อปปิ้งตามร้านรองเท้า อย่างแรกเลยก็คือมีรองเท้าให้ดูไม่ครบ แล้วก็มีแบรนด์ไม่ครบ มีแบรนด์ให้เลือกน้อย แต่ที่นี่ก็คือแบรนด์ให้เลือกเยอะมาก แล้วก็มีหลายรุ่นมากๆ แล้วตอนนี้คือเพิ่งเปิดใหม่ด้วยโปรดีมาก รุ่นแบบรุ่นใหม่ไม่อยากจะบอกเลยนะว่าลดราคาด้วยนะ
จริงๆแล้วถ้าตอนนี้อยากชวนหาอุปกรณ์กีฬาใหม่ๆสักเซตหนึ่งนะคะหนึ่งอุปกรณ์กีฬาใหม่ๆเนี่ยมันทำให้เรามีแรงบันดาลใจที่อยากจะกลับมาวิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะหนึ่งก็คือแบบเฮ้ยอยากไปลองชุดอยากไปลองรองเท้าอยากไปดูว่ามันดีแค่ไหนดีเหมือนที่แบบเขารีวิวไว้หรือเปล่านะคะซึ่งบางครั้งแบบการที่เราลองเนี่ยแหละมันจะทำให้เราได้แบบมี passion ใหม่ๆได้ลองกลับมาวิ่งอีกครั้งหนึ่งแล้ว feel ที่เราแบบไปสนามอะถ้าใครเคยวิ่งอะเวลาเรากลับไปสนามอีกครั้งนึงอะเดี๋ยวมันจะจุดติดเร็วมากนะคะรวมไปถึงถ้าเป็นคนที่แบบเริ่มวิ่งอะค่ะก็การที่เราได้ไปสนามวิ่งไปเจอเพื่อนๆที่เขาวิ่งอยู่แล้วอะมันสร้างบรรยากาศแล้วก็แรงบันดาลใจใหม่ๆให้เราแน่นอนค่ะก็ไงก็การออกกำลังกายเนี่ยดีอยู่แล้วดีกับตัวเราเองไม่พอแล้วก็ยังจะดีกับคนรอบๆข้างด้วยค่ะ